จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย คือจุดเชื่อมต่อสำคัญของพื้นที่คาบสมุทรและพื้นที่ที่เป็นหมู่เกาะของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมื่อพิจารณาแนวโน้มของความร่วมมือระหว่างรัฐ และความเชื่อมโยงระหว่างผู้คนของภูมิภาคแห่งนี้ ที่เข้มข้นและซับซ้อนมากขึ้น องค์ความรู้และความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านแถบอนุภูมิภาค สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือโลกมาลายู จึงเป็นทุนทางปัญญาที่สำคัญ ในการสร้างโอกาสในการพัฒนา การแก้ปัญหาของพื้นที่ภาคใต้ รวมทั้งประเทศไทยในมิติต่างๆ ด้วยเหตุนี้ ศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงถูกจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2536 ภายใต้ชื่อโครงการจัดตั้งสถาบันสมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา ซึ่งการดำเนินงานภายใต้สถานภาพของโครงการจัดตั้งนั้น สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ด้วยการสร้างความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะ วิชาการและให้บริการชุมชนอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและภูมิภาค ในปัจจุบัน ศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา ตั้งอยู่ที่ชั้น 6 อาคาร สำนักงานวิทยาเขตปัตตานี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีวิสัยทัศน์ในการมุ่งเป็นเลิศในองค์ความรู้ งานวิจัยและบริการวิชาการด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา โดยวางเป้าหมายที่จะพัฒนาองค์กรไปสู่การเป็นศูนย์ข้อมูลวิชาการเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในมิติที่เชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดนใต้ ในด้านความมั่นคง ความหลากหลาย และการพัฒนาให้แก่นักศึกษา อาจารย์ และบุคลากรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ บุคลากรภาครัฐ และเอกชน รวมทั้งประชาชน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีภารกิจสำคัญในการทำหน้าที่สร้างองค์ความรู้ และให้บริการทางวิชาการเกี่ยวกับภูมิภาคอาเซียน โลกมาลายู และชุมชนชายแดนใต้
ครับในส่วนของศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษานะครับภารกิจหลักนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการผลิตองค์ความรู้การให้บริการทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษารวมทั้งพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ฉะนั้นโครงการต่างๆที่เราจัดขึ้นจึงเป็นจุดเชื่อมของประเด็นปัญหาภายใต้ภูมิภาคเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถานการณ์การระบาดของโควิดก็ดีเรื่องของสถานการณ์การเมืองเรื่องของประเด็นปัญหาในชุมชนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะแยกส่วนได้อีกต่อไปเพราะว่าปัจจุบันเป็นยุคของการศึกษาสหวิทยาการหรือสหวิชาการนะครับหรือที่เรียกว่า multidisciplinary นะครับ study เนี่ยนะครับฉะนั้นเราจึงวางภารกิจของเราเนี่ยทั้งในแง่ของงานวิชาการบูรณาการในเรื่องของบริการวิชาการรวมทั้งการสร้างเครือข่ายนะครับทั้งในพื้นที่ใน มหาวิทยาลัยในประเทศไทยและต่างประเทศ นี่ก็คือภารกิจหลักของศูนย์สมุทรรัฐเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาครับ
ภารกิจสำคัญของศูนย์ในรอบปีที่ผ่านมา มีทั้งการจัดกิจกรรม การให้บริการทางวิชาการ ทั้งในมหาวิทยาลัย และสถาบันการศึกษาระดับประถมในพื้นที่ การเสวนาวิชาการ มีทั้งการจัดสัมมนาเกี่ยวกับการติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน ที่มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดนใต้ นอกเหนือจากการจัดกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัยแล้ว ทางศูนย์ยังเน้นการจัดกิจกรรมกับเยาวชน เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน อาทิ การประกวดการพูด การผลิตสื่อเกี่ยวกับอาเซียน และการอบรมแนวทางการสอนเกี่ยวกับอาเซียน และเพื่อการสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ศูนย์สมุทรรัฐยังเน้นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ อาทิ ธนาคารโลก สถานกงสุล อินโดนีเซีย และองค์กร Non-Violent Peace Force รวมทั้งสถาบันศึกษาในประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ออสเตรเลีย ในการจัดกิจกรรมต่างๆ อีกด้วย